สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมกบบอลสีเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาเปิดตู้แบ่งปันบอนสีกันเช่นเคยนะครับ ก็มีไม้หลากหลายราคานะครับ วันนี้เช่นเคย ก็เดี๋ยวเริ่มจากราคา 30 บาทนะครับ อันนี้เป็น เรือวาสุกีนะครับ 30 บาท นี่ก็เป็นสีเทพรักษ์นะครับ ฟอร์มสวยๆเลยนะ 30 บาท เป็นสีเทพรักษ์หน้าดำนะครับ อันนี้เป็นราศีมีนนะครับ นี่ติดด่างมาประมาณนี้ แต่ว่าเขาหลุดไปนะครับนี่ ไปเลี้ยงลุ้นต่อได้นะครับ 30 บาทนะครับ ไม้ไซโตแหละ อันนี้เป็นเจ้าสาวนะครับ ป้ายมาประมาณนี้นะ 30 บาทครับ นี่จะเป็นลูกไม้ใบกลมนะครับ นี่เขาจะเปิดด่างชมพูนะครับ ลูกไม้ตัวนี้ ก็ไปที่ 30 บาทนะครับ ใบกลม ฟอร์มล้นๆเลยครับ อันนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับ เป็นไม้เมล็ดหน้าออกแดงเข้มๆนะครับ ก็ไปที่ 30 บาท อันนี้ก็ไม้เมล็ดนะครับ หน้าลายๆมาแบบนี้นะ ก็ไปที่ 30 บาทนะครับ เป็นลูกไม้เมล็ดนะ นี่เป็นแวววิเชียรนะครับ เป็นไม้ม่วงนะ ต้นนี้เขาติดด่างน้อยนะครับ ก็ไปที่ 30 บาท ตัวนี้ก็เป็นลูกไม้เมล็ดนะครับ เปิดด่างมาประมาณนี้นะ ใบหนาก้านแข็งครับ ต้นนี้ก็ไปที่ 30 ครับ มณีเมขลาครับ 30 บาท อันนี้ก็จะเป็นดาริกานะครับ 30 บาท นี่เป็นรัตนรุ่งเรืองนะครับ ไซส์ใหญ่ๆเลยนะ แต่ว่าตัวนี้เขามีด่างอยู่ใบนี้นะครับ ใบบนเขาหลุดไปนะ ก็ไปที่ 30 นะครับ อันนี้เป็นพญาหงส์นะครับ พญาหงส์ก็ไปที่ 30 บาทนะครับ ไซส์ดูโตเลย ตัวนี้เป็นเศรษฐีปีฉลูนะครับ ปีฉลูก็ไปที่ 30 บาทครับ อันนี้เป็นลูกไม้ของม่วงมงคลนะครับ เป็นลูกไม้ชิ้นผ่านะ เป็นลูกไม้ใบหนาก้านแข็งนะครับ ลูกไม้ม่วงมงคล ก็ไปที่ 30 บาท อันนี้เป็น พรพุทธะนะครับ ฟอร์มล้นๆเลยนะ ลายนี้ผมให้ไปที่ 30 นะครับ พรพุทธะ ตัวนี้เป็นองคุลิมานกลับใจนะครับ ด่างมาประมาณนี้นะก็เอาไปที่30นะครับ ใส่ล้นๆเลยนะ ตัวนี้เป็นหนุมานตัว9นะครับ ก็ให้ไปที่30นะครับลายนี้ ตัวนี้เป็นศิลาหุ้มทองแผงนะครับ เปิดด่างมาประมาณนี้นะ แต่ก็ติดด่างทุกใบครับ ให้ไปที่30นะ อันนี้ก็ตัว9อีกหนึ่งต้นนะครับ30 บาท อันนี้เป็นรักเอยครับ ด่างมาสวยๆเลยนะรักเอย ก็ให้ไปที่30 บาทนะครับรักเอย อันนี้เป็นลูกไม้เมล็ดนะครับ หน้าออกมาดำกำมะหยี่นะ ออกดำกำมะหยี่นะครับ ก็ไปที่30นะครับ ไม้เมล็ดนะ ตัวนี้เป็นเทพบุตรนะครับ มี2ต้นใน1กระถางนะครับ ลายนี้ให้ไปที่30นะครับ เทพบุตร ต่อไปจะเป็นราคา40 บาทครับ อันนี้เป็น อะไรนะ เทพใส่ลุงนะครับ เทพใส่ลุงด่างทุกใบนะครับตัวนี้ ก็เอาไปที่40 บาทนะครับ อันนี้เป็น มณีเมธานะครับกำลังกัดลายนะก็เอาไปที่40 บาท ตัวนี้เป็นอึ่งสยามนะครับ อึ่งสยามแผงออกมาหน้าแบบนี้นะ พื้นใบเขาออกเขียวตามหลักอึ่งสยามพื้นใบเขาจะแดงนะครับ แต่ตัวนี้พื้นออกเขียวแล้วก็กัดลายมาสวยเลยครับ เอาไปที่40 บาท อันนี้เป็นลูกไม้เมล็ดใบกลมนะครับ เขาเปิดกัดด่างมาแบบนี้นะ กลมบล็อกเลยนะครับ ตัวนี้ก้าวไปที่40 บาทนะครับ ไม้เมล็ดนะ ฉัตรธินกรครับ ตัวนี้ไปที่40 บาท นายทองเหม็นครับ40 บาท อันนี้เป็น เทวาอภิรักษ์แผงนะครับ แผงออกมาตำหลักเทวาอภิรักษ์เขาจะเหลืองนะ แต่ตัวนี้เขา ดำมาเลยนะครับ เอาไปที่40นะครับ เทวาอภิรักษ์ ดาริกาครับ ตัวนี้ด่างฮับมาเลยครับ ก็เอาไปที่40 บาท อันนี้เป็นมณีเมขลาแผงป้ายแดงนะครับ ก็เอาไปที่40 บาทนะครับมณีเมขลาป้ายแดง อันนี้เป็น นกยุงลำแพนนะครับ สวยๆครับ นกยุงลำแพนกัดลายมาแล้วนะ ไซโตนะครับ เอาไปที่40 บาทนะครับ นกยุงลำแพน ตัวนี้เป็นโวเคโนฟูจินะครับ ด่างทุกใบนะครับต้นนี้ก็ไปที่40 บาทครับ ศิลาหุ้มทองแผงครับด่างมาประมาณนี้นะนี่ ติดด่างทุกใบเหมือนกันนะครับต้นนี้ก็ไปที่40 บาทนะครับ อันนี้เป็นสีเลือกงามนะครับมีหน่อมาแล้วนะ ด่างเลี้ยงโตง่ายครับด่างไม่โหดมากนะต้นนี้เอาไปที่40 บาทนะครับสีเลือกงาม ตัวนี้เป็นลูกไม้ปีศาจแดงลูกตาลนะครับเป็นลูกไม้เมล็ดนะ คือใบนี้เป็นลูกตาลเลยนะครับ เป็นไม้เมล็ดของปีศาจแดงลูกตาล นี่เขาจะติดด่างไปปลายใบนะครับ ตัวนี้ก็แบ่งไว้ที่40 บาทนะครับทรงใบน่ารักเลยนะ วันเสาร์ครับวันเสาร์ก็40 บาท นี่นะ อันนี้เป็น อะไรนะ เพชรศรีปทุมนะครับ กัดกำลังกัดลายนะ เอาไปที่40 บาทนะครับเพชรศรีปทุม กัดลายสวยมากครับ อันนี้เป็นมือทองนะครับเป็นมือทอง ไม่แน่ใจเป็นต้นแยกหน่อหรือเปล่านะ ตัวนี้ก็ไปที่40 บาทนะครับมือทองนะ หลวงพ่อพูนครับ ชมพูมาหวานครับหลวงพ่อพูนก็ไปที่40 บาท ต้นนี้ไตรลงสยามนะครับกัดสีมาแล้วนะสวยๆครับต้นนี้เป็นไม้ทรงประกวดนะครับไตรลงสยาม ก็ไปที่40 บาทครับเป็นไม้ส่วนมากเขาเลี้ยงไว้ประกวดกันเยอะนะครับ อันนี้เป็น อะไรนะ พ่อค้าลืมชื่อเฉยครับต้นนี้เอาที่40 บาทนะครับต้นนี้ เดือนมีนาครับใบกลมๆนะ สวยๆแล้วครับเดือนมีนาต้นนี้ก็ไปที่40 บาท ลูกไม้ครับลูกไม้ด่างชมพูนะครับใบกลมนะนี่เขาเปิดด่างประมาณนี้นะครับ ใบบนก็จะด่างน้อยหน่อยเอาไปที่40 บาทนะครับลูกไม้ตัวนี้ เศรษฐีพันล้านครับด่างสวยๆตัวนี้ไปที่40 บาท อันนี้เป็นปราสาทเพชรนะครับเอาไปที่40 บาท อันนี้เป็นนพเก้านะครับเป็นไม้มีหัวนะนพเก้าต้นนี้เขายุบแล้วเขาขึ้นมาใหม่นะครับ ผมก็ให้ไปที่40 บาทนะใหญ่ๆเลย อ๋อตัวนี้ชื่อพรหมพิมานนะครับนี่พรหมพิมานนะป้ายมาสวยๆนะครับ40 บาท อันนี้จะเป็นไม้ราคา50 บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น ลูกไม้ลายคล้ายอึ่งนะครับด่างมาประมาณนี้นะเอาไปที่50 บาทครับ อันนี้เป็นแม่ฟ้าหลวงนะครับตัวนี้สวยๆเลยนะก็เอาไปที่50 บาทครับแม่ฟ้าหลวง นี้แดงอันดาครับด่างสวยๆทุกใบเลยนะ เอาไปที่50 บาทครับแดงอันดา อันนี้เป็น อมรรัตนโกสินทร์นะครับตัวนี้ก็เอาไปที่50 บาทครับอมร อันนี้เป็นบูเบิร์ดนะครับด่างทุกใบนะบูเบิร์ดก็เอาไปที่50 บาทครับสวยๆเลย อันนี้เป็น อะไรอะทองอำไพนะครับทองอำไพก็ไปที่50 บาทครับเริ่มกัดลายมาแล้วนะ สวยๆครับ อันนี้เป็นสิริมงคลดีนะครับมี2กระถางนะ ตรงนี้ นี่กัดสีมาสวยๆแล้วนะครับ ไม้โชว์กระดูก สวยๆนะครับเอาไปที่กระถาง50นะครับสิริมงคลดี นี่ก็เป็นอมรอีกหนึ่งต้นครับเขายุบแล้วเขาขึ้นมาใหม่นะต้นนี้น่าจะมีหัวนะครับอมร ก็เอาไปที่50 บาทนะครับ รัตนรุ่งเรืองนะครับใบนี้ก็จะทิ้งแล้วเดี๋ยวเด็ดออกไปเลย นี่รุ่งเรืองด่างสวยๆเลยครับทุกใบเลยนะเอาไปที่50 บาท ตัวนี้เป็นร่ำรวยนะครับ ป้ายสวยๆครับร่ำรวยตัวนี้ก็ไปที่50 บาทครับ อันนี้เป็นเหมือนฝันนะครับเป็นไม้สวยอีกหนึ่งตัวนะครับเหมือนฝัน ตัวนี้อยู่ในกระถาง4 นิ้วนะเอาไปที่50 บาทนะครับเหมือนฝัน ม่วงเจริญนะครับตัวนี้คือม่วงมาแล้วนะครับ กัดม่วงมาเต็มใบแล้วนะ ก็เอาไปที่50นะครับม่วงเจริญ ตัวนี้เป็นเกาะเกร็ดเจน2นะครับ ด่างมากำลังสวยครับด่างไม่โหดมากนะ คือเขาจะเปิดด่างขึ้นเรื่อยๆนะครับไม้ลักษณะนี้ ก็เอาไปที่50ครับเกาะเกร็ดเจน2เลยนะตัวนี้ แบ่งไปครับ อันนี้เป็น ทองสยามนะครับเป็นทองสยามแผงนะ ก็เอาไปที่50 บาทครับ อันนี้เป็นลูกไม้ใบกลมนะครับด่างชมพูมาหวานๆนะเขาจะกลมเรื่อยๆนะครับต้นนี้ กำลังกลมมันนะ ไซส์โตแล้วนะครับตัวนี้ก็แบ่งไปที่50นะลูกไม้ชมพูด่างใบกลมนะครับ อันนี้เป็นใบหอกม่วงนะครับใบไผ่ครับก็เป็นใบไผ่ ใบไผ่ด่างม่วงต้นนี้ก็ไปที่50 บาทนะครับ กาคาบพริกครับ ตัวนี้ก็ป้ายสวยทุกใบนะ เอาไปที่50 บาท ตัวนี้เป็นเจ้าขานะเป็นไม้มีหัวนะ นี่เขา ยุบเขาขึ้นมาใหม่นะครับ น่าจะเป็นหน่อสองหน่อนะครับ หรือว่าหน่อเดียว น่าจะเป็นหน่อเดียวหน่อนี้น่าจะเป็นหน่อ เจ้าขานต้นนี้เอาไปที่80 บาทนะครับไม้มีหัวพร้อมผ่านะแต่อยู่ในกระถาง4นะครับ80 บาทพอ มังกร10ทิศครับมังกร10ทิศก็ไปที่80 บาทมี2กระถางนะ ตัวนี้จะเป็นหน้าด่างมิ้นนะครับ80 บาทนะครับ เพชรบ้านปทุมนะครับเป็นไม้ใบแปลกนะนี่ใบเขาจะเหมือนมิกกี้เมาส์น่ารักนะครับเป็นใบมิกกี้เมาส์ป้ายนะ เป็นตัวแผงนะครับตัวนี้เอาไปที่50 บาทนะครับเพชรบ้านปทุม อาจารย์คงครับตัวนี้ป้ายมาสีสวยเลยนะ อาจารย์คงก็เอาไปที่50 บาทครับ อันนี้เป็น Morning Star นะครับตัวนี้ก็ป้ายมาสวยๆเลยนะ เอาไปที่100นะครับ Morning Star ตัวนี้เป็นหนึ่งเดียวในจักรวาลนะครับ กระไซส์นี้นะเริ่มกัดแดงมา 2-3 ใบแล้วนะครับ เอาไปที่100นะครับหนึ่งเดียวในจักรวาลน่าอะไรนี่ ทศกัณฐ์ลงสวนครับตัวนี้ป้ายมาสวยๆเลยนะ ไซส์โตแล้วนะครับ ทศกัณฐ์ลงสวนตัวนี้เอาไปที่70 บาทนะครับ อันนี้เป็น แรมจันนะครับ แรมจันต้นนี้เอาไปที่150 บาทนะครับ ป้ายสวยทุกใบนะครับแรมจัน ต้นนี้เป็น9แต้มนะครับ นี่ป้ายสวยทุกใบเหมือนกันนะ9แต้มก็ติดด่างติดป้ายมาประมาณนี้นะครับ ให้ดู แสงเขาจะสะท้อนหน่อยนะครับ ก็ไปที่100นะครับ9แต้ม อันนี้เป็นสุวรรณพรรณลายนะครับเขาจะป้ายมาม่วงๆนะ มี2กระถางนะครับ เป็นสุวรรณพรรณลาย นี่นะกระถางละ150นะครับ ตรงนี้จะเป็น ศิลาแผงนะครับ อันนี้จะเป็นศิลาแผง ก็150เหมือนกันไซส์โตแล้วนะครับแต่ไม้อยู่ในกระถาง4นะ ล้นๆแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นศิลาแผงนะครับ150 บาทเหมือนกันนะ หน้าก็จะคล้ายๆกันนะครับแต่บางต้นเขาก็เอาไปตั้งชื่อแล้วนะ ครับกดไปดูฝั่งนู้นกันต่อนิดหน่อยนะครับ ครับมาดูฝั่งนี้กันนิดหน่อยนะครับ นี่เป็นมณีเมธานะครับ กัดสีมาแจ่มๆแล้วนะ ไซส์5นิ้วล้นๆเลยครับมณีเมธา ตัวนี้เอาไปที่ 80 บาทแล้วกันนะครับ ใหญ่ๆเลยนะ ตัวนี้เป็น พิษชมพูนะครับ เป็นพิษชมพูแยกหน่อนะครับ ใหญ่ๆเลยนะ ตัวนี้เอาไปที่120 บาทนะครับ พิษชมพู อันนี้ก็ มิ่งมงคลป้ายดำแบบนี้นะครับ ตัวนี้สวยมาก กอใหญ่ๆเลยครับ เอาไปที่150 บาทนะครับ มิ่งมงคลป้ายนะ เริ่มมีหัวแล้วนะครับ ไม้ตัวนี้ แต่ไม่แน่ใจหัวจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ แต่ว่าไซส์โตแล้วนะ สวยๆเลยครับ150 บาท อันนี้เป็นลูกไม้ใบหอก มีหน่อนะครับ หน่อออกมาสวยๆเลยนะ ด่างชมพูสวยๆเลยครับ ใบหอกตัวนี้ไปที่150 บาทนะครับ สวยๆเลย คือ น่าจะมีหัวพร้อมผ่าครับต้นนี้ อันนี้เป็นพระรักษานะครับ ไซส์ใหญ่ๆล้น5 นิ้วครึ่งเลยนะ พระรักษาตัวนี้ไปที่120 บาทนะครับ อันนี้เป็นลูกไม้นะครับ เป็นลูกของหลวงตาเมืองนะ ลายเนียไปที่100แล้วกันนะครับ ลูกไม้หลวงตาเมืองนะครับ เขาจะด่างเหลืองด่างแดงนะ เอาไปผ่าไล่อีกทีนะครับ ตัวนี้เขาก็เกือบด่างทุกใบเหมือนกันนะ ผ่าไล่ ออกมาสวยๆตั้งชื่อได้เลยครับต้นนี้ ครับก็คลิปนี้ก็มีไม้มาแบ่งประมาณนี้นะครับ ก็สนใจต้นไหนโทรหรือว่าแอดไลน์มาที่เบอร์ 085-598-4392 นะครับ ก็จะมีค่าส่งเหมาๆอยู่ที่ 50 บาทครับสำหรับท่านที่โอนแล้วก็ปลายทางเลยครับ ผมคิดไปราคาเดียวกันเลยนะ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกบบอลสีด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขกันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ